สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับเป็นด้ามขันปอนด์นะครับผมหรือว่าประแจปอนด์นะครับผมนะครับยี่ห้อ KOCHE นะอันนี้นะครับก็คือเป็นประแจปอนด์นะครับขนาดหนึ่งทับสองหรือว่าสี่หุนนั่นเองนะครับผมนะครับตัวนี้จะเป็นสเปค สิบห้าถึงแปดสิบเอ่อฟุตปอนด์นะครับครับถ้าเราเทียบเป็นนิวตันเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณนะครับยี่สิบถึงหนึ่งร้อยแปดนิวตันนะครับผมนะครับเป็นเอ่อแรงที่สามารถเอ่อตั้งได้นะครับผมแล้วก็ความยาวของตัวเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสามสิบแปด เซนติเมตรนะครับผมนะครับอันนี้เป็นกล่องเขานะนะครับ ตัวนี้ก็งานค่อนข้างละเอียดทีเดียวนะครับผมนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวเรามา unboxing กันดูนะครับนะครับยังไงผมก็ฝากกดติดตามช่องไว้สักนิดนึงนะครับผมนะครับโอเคนะครับเปิดมานะครับก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับผมครับตัวงานนะก็ค่อนข้างที่จะดีทีเดียวนะครับตัวงานเนี่ยเป็นอลูมิเนียมนะนะครับก็อันนี้เป็นรูปร่างหน้าตา นะครับ นะครับ ด้านหน้าตรงนี้นะครับตรงนี้จะแสดงหน่วยของฟุตปอนด์นะครับผมนะครับเนี่ยครับก็จะจะบอกตั้งแต่สิบห้านะถึงแปดสิบนะครับผมนะครับ ก็ตามสเปคตรงนี้เลยนะสิบห้าถึงแปดสิบส่วนด้านหลังนะครับด้านหลังของตัวด้ามนะครับก็จะบอกตั้งแต่ยี่สิบนิวตันนะจนถึงหนึ่งร้อยแปดนะครับสเกลเนี่ยค่อนข้างที่จะคือเป็นสเกลแบบปั๊มนะครับก็ค่อนข้างที่จะคมชัดทีเดียวนะครับ แล้วก็จะมีเอ่อ serial number นะครับกันปลอมอยู่นะครับติดไว้ตรงที่ด้ามด้วยนะ นะครับแบบนี้นะครับ อ่ะนี่ครับอันนี้ก็เป็นในส่วนของที่ล็อกนะ ถ้าเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับล็อกจะหมุนที่ตูดนะครับ นะครับตัวนี้ก็จะบอกด้วยว่าล็อกกับ unlock ไงนะครับเวลาเราล็อกก็คืออ่าดันขึ้นอย่างนี้นะครับตรงนี้เราจะหมุนไม่ได้ นะครับถ้าเราดันลงก็คือ unlock นะครับเราจะสามารถหมุนปรับตั้ง เอ่อปอนด์ได้นะครับผมเนี่ยนะครับปรับตั้งน้ำหนักได้เนาะนะครับแล้วก็จะมีที่ปลายด้ามก็จะมีปรับ หมุนซ้ายกับหมุนขวานะครับหมุนทวนเข็มกับหมุนตามเข็มนั่นเองนะครับผมนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูสเกลใกล้ๆนะครับผมนะครับ อ่ะอันนี้เป็นสเกลของเขานะ นะครับ อ่าผมหมุนมาที่สิบห้านะครับผมแล้วก็ตั้งไว้ที่ศูนย์ศูนย์ก็คือสิบห้าเป๊ะเลยนะครับก็ถือว่าสเกลได้นะครับผมเนี่ยอย่างนี้ถือว่าสเกลได้นะครับเดี๋ยวเราผมจะลองหมุนดูนะครับ ให้อ่าเดี๋ยวผมปลดล็อกก่อนปลดล็อกนะครับแล้วผมจะลองหมุนขึ้นมาเป็นยี่สิบนะ ก็คือต้องตรงที่ศูนย์นะอ่ะตรงพอดีเห็นไหมฮะ ก็คือเวลาครบศูนย์ปุ๊บก็จะลงมาที่ขีดที่ยี่สิบพอดีนะครับผมนะเดี๋ยวผมลองหมุนอีกสักรอบนึง นะครับ อ่านะครับ อันนี้ก็เป็นที่ศูนย์เหมือนกันนะครับแล้วก็ตรงที่ยี่สิบห้าก็ถือว่าสเกลตรงเที่ยงตรงทีเดียวนะครับผมนะครับ ผมเคยใช้อีกรุ่นหนึ่งนะที่เป็นด้ามปอนหนึ่งพับ เอ่อสองแบบนี้นะครับ เป็นสี่หุ่นเหมือนกันเนี่ยนะครับผมก็สเกลไม่ตรงนะครับพอเวลาเราหมุนเนี่ยแต่นั้นซื้อมาถูกครับ สามสี่ร้อยเองนะครับผมอันตัวนี้ก็พันกว่าบาทนะครับ นะครับก็งานค่อนข้างที่จะดีทีเดียวนะนะครับ แล้วก็ด้านนิวตันก็เหมือนกันนะครับวิธีการใช้งานก็ง่ายมากเลยนะครับก็แค่เราหมุนนะครับสมมติว่าผมต้องการ ขันนะครับเจ้าตัวน้ำหนักหรือว่าแรงบิดนะครับอยู่ที่เอ่อยี่สิบฟุตปอนด์นะครับผมก็หมุนมาที่ยี่สิบขีดตรงนี้นะนะครับ แล้วมันจะมีขีดข้างล่างที่ติดกับเส้นตรงกลางตรงนี้อยู่นะครับให้เราหมุนเลขศูนย์นะ มาพอดีกับขีดที่ยี่สิบนี่ก็คือเป็นยี่สิบฟุตปอนด์นะครับแบบนี้เนาะแล้วเราก็เอาไปไขได้เลยนะครับผมนะครับ จะประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเราอยากเทียบเป็นนิวตันก็มาดูด้านหลังครับ นิวตันก็จะอยู่ที่ประมาณเอ่อ ยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่ง นะครับ ยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่ง นิวตันนะจะมากกว่าในด้านของฟุตปอนด์นิดนึงนะครับผมนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะงานดีทีเดียวนะนะครับจับกระชับมือแล้วก็น้ำหนักก็ น้ำหนักก็ได้เรื่องอยู่นะนะครับหนักอยู่นะครับผมนะครับ แต่สะดวกตรงที่ว่าล็อกกับล็อกตรงนี้ครับมันปลดง่ายนะ นะครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปลองดูไปลองใช้งานจริงกันดูว่าจะเป็นยังไงนะครับผมครับก็เดี๋ยวผมจะ test จากน็อตล้อตรงนี้ก่อนนะครับผมผมใช้เป็นเป็นลูกบล็อกเบอร์ยี่สิบเอ็ดนะครับก็อันนี้นะครับผมตั้ง ด้านฟุตปอนนะไว้ที่เจ็ดสิบห้าฟุตปอนนะครับตรงนี้นะตรงเลขศูนย์พอดีนะครับผมนะครับแล้วก็ถ้าเป็นในส่วนของนิวตันเนี่ยจะอยู่ที่หนึ่งร้อยหนึ่งนิวตันเมตรนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะลองคลายออกมาก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวมาฟังเสียงกันนะครับว่าเสียงที่เวลาเขาคลิกเตือนเนี่ยจะเสียงประมาณไหนนะครับ นี่ นี่นะครับ ลองไขนะครับ หนึ่งสองสาม ครับ เสียงดังชัดเจนนะครับ นี่ครับ อืม นี่นะครับ โอเคเลยนะเสียงดังชัดเจนเลยนะครับ อ่ะทีนี้เดี๋ยวจะลองตั้งให้แข็งขึ้นมาหน่อยนะครับเป็นหนึ่งร้อยห้าแล้วกันนะครับอันนี้มันหนึ่งร้อยหนึ่งนิวตันนะครับผมจะบวกไปอีกประมาณสี่นะ นะครับก็ปลดล็อก ปลดล็อกตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็หมุนไปอีกประมาณสี่นะครับ นี่ประมาณนี้นะครับประมาณเลขสี่นะครับ อ่ะประมาณสามก็ได้นะครับประมาณนี้เพราะว่าสเกลตัวนี้มันหนึ่งถึงแปด มันห่างกันประมาณเจ็ดนะเดี๋ยวผมจะตั้งไว้อยู่ที่ประมาณเลขสามอันนี้นะครับก็คือแข็งขึ้นมาอีกนิดนึงนะ แล้วผมจะขันนะครับแล้วเดี๋ยวมาฟังเสียงดูนะครับผม มันต้องขันเข้าไปได้อีกนิดนึงนะหนึ่งสองสาม นะครับ นะครับก็ประมาณนี้เลยถือว่าโอเคนะครับเดี๋ยวจะไป เทสในส่วนของน็อตที่ตัวเล็กกว่านี้อีกหน่อยนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ อ่ะครับเดี๋ยวทีนี้ผมจะลองเป็นน็อตตัวเล็กนะครับเบอร์สิบ สิบสี่นะเป็นน็อตที่เอาไว้ล็อกตัวท่อนะครับผมอันนี้เป็นลูกบล็อกเบอร์สิบสี่นะครับ อ่ะขันเข้าไปนะแล้วผมก็ตั้งตัวนิวตันไว้อยู่ที่เอ่อสี่สิบนิวตันเมตรนะครับผมนะครับ นี่นะตั้งไว้เท่านี้แล้วผมจะลองขันออกมาก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวจะขันเข้าไปให้ดูนะครับ อ่ะขันออกมาแล้วนะครับ ขันตอนนี้ตอนนี้ขันออกมาแล้วนะนะครับ แล้วเดี๋ยวจะขันเข้าไปนะครับ เนี่ยครับสี่สิบ ตามคู่มือจริงๆมันประมาณสี่สิบเก้านะที่ผมดูนะครับตัวนี้นะ นะครับ อ่ะน้ำหมุนขึ้นอีกนิดนึงนะครับให้มันแข็งนิดหน่อยนะครับ สี่สิบเจ็ดนะครับ ตรงสเกลมีบอกเป็น สี่สิบเจ็ดจุดห้า นะตรงนี้นะครับก็หมุนไปประมาณตรงนี้นะครับ แล้วก็หมุนเข้าไปได้อีกนะครับเดี๋ยวผมจะกดเข้าไปอีกนิดนึงนะครับหนึ่ง สอง สาม นะครับ นะประมาณสี่สิบเจ็ดนะครับ นะครับ ก็ถือว่าใช้งานง่ายแล้วก็เสียงค่อนข้างที่จะชัดทีเดียวนะครับ อ่ะถ้าถ้าตัวบล็อกตัวใหญ่อย่างเงี้ย นะครับใช้ในงานรถยนต์นะครับจะครอบคลุมกว่านะครับแล้วก็เอ่อได้เอ่อจำนวนแรงบิดที่มากกว่านะแต่ถ้าใช้กับมอเตอร์ไซค์เนี่ยต้องใช้เป็นเบอร์เล็กกว่านี้นะครับที่ torque น้อยกว่านี้นิดนึงนะครับผมนะครับก็เดี๋ยวผมจะลอง test อีกสักตัวหนึ่งนะครับ อ่ะผมเจอแล้วครับเป็นน็อตเบอร์สิบสองนะครับอันนี้จะเป็นที่จับหลังของ Honda มอเตอร์ไซค์นะเดี๋ยวผมจะใช้ปกติเนี่ยผมขันตรงเนี้ยผมจะใช้ขันเข้าไปแล้วก็ตึงมืออยู่นะครับผมแต่เนี้ยผมตั้งไว้นะครับประมาณ เอ่อยี่สิบ ยี่สิบเจ็ดนะ เดี๋ยวผมจะตั้งไว้สักยี่สิบเจ็ดดีกว่านะครับ ยี่สิบเจ็ดแล้วก็หย่อนมาสักสองขีดประมาณยี่สิบห้านะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับยี่สิบห้านิวตันนะประมาณนี้นะครับผม อันนี้ผมคลายออกมาแล้วนะครับคลายออกมาแล้วนะครับผมจะขันเข้านะเดี๋ยวมาฟังเสียงดูนะครับ นะครับ นะครับพอมันครบยี่สิบห้านี่ประมาณยี่สิบห้ามันจะมันจะลั่นนะครับ นี่ครับ นะครับ มันจะลั่นนะอย่างนี้ นะครับก็ถือว่าโอเคนะครับเนี่ยครับโอเคทีเดียวแล้วก็น้ำหนักน็อตก็จะได้เท่ากันทุกตัวเนี่ยนะครับครับก็ประมาณนี้เลยนะสำหรับเจ้าตัวเอ่อประแจปอนตัวนี้นะครับผมที่ตั้งปอนได้นะครับผมก็ถือว่าอืมทำงานได้ดีนะครับแล้วก็แต่ก่อนอ่ะผมไม่มีนะตัวนี้นะครับผมนะครับแต่ที่ผมซื้อเพราะว่าอยากจะลองเปลี่ยนจากคำว่าตึงมือเนี่ยหมุนตึงมือเนี่ยแล้วก็ลองดูนิวตันลองดูแรงปอนดูนะครับว่าเออน้ำหนักเท่าไหร่อยากใช้ให้ชินนะครับผมก็เลยซื้อตัวนี้มานะครับผมปรากฏว่างานดีทีเดียวสเกลตรงสเกลตรงแน่นอนนะครับผมนะครับเพราะผมเคยมีแบบเนี้ยแต่ว่าเป็นอันนั้นจะเป็นหนึ่งร้อยสามสิบนิวตันนะแล้วก็ไปสตาร์ทอยู่ที่ประมาณสี่สิบนะครับผมนะครับ ตัวนี้จะเล็กลงมาอีกนิดนึงนะครับก็เหมาะมือมือนิดนึงเอาไว้ประกอบมอเตอร์ไซค์ได้รถยนต์ได้นะครับผมนะครับก็ประมาณนี้เลยสำหรับเจ้าตัวประแจปอนนะครับของ KOCHE ตัวนี้นะครับผมตัวนี้ก็ย้ำอีกทีว่าเป็นเอ่อ ตั้งแต่สิบห้านะครับถึงแปดสิบฟุตปอนด์นะครับผมเป็นแรงบิดที่เราตั้งได้นะครับสำหรับตัวนี้นะเอ่อถ้าเป็น KOCHE ที่เป็นตัวอื่นเนี่ยที่ฟุตปอนด์เยอะกว่านี้หรือว่าน้อยกว่านี้ก็งานจะเหมือนกันนะครับวิธีการใช้งานก็คล้ายกันเลยนะครับผมนะครับก็ลองดูคลิปนี้เป็น guideline ได้นะสำหรับพี่ๆที่กำลังหาเจ้าตัวประแจปอนด์ใช้สักตัวหนึ่งคือตัวเนี้ยตัวนี้จะดีที่สุดแล้วเท่าเท่าที่ผมเคยมีมานะครับผมนะครับก็ลองดูครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะยังไงก็ฝากกดติดตามช่องไว้สักนิดนึงนะครับผมนะครับแล้วเดี๋ยวไงเรามาเจอกันคลิปหน้านะถ้ามีเทคนิคหรือว่ารีวิวอะไรดีๆเนี่ยผมก็จะมาแชร์ให้ชมกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับไปแล้ว